ก็สวัสดีครับพบกับช่องของ Super Hero Audio ฮะวันนี้สำหรับน้องที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับการอัดกลองนะฮะก็คือเขามีไมค์กลองแล้วก็มีมิกเซอร์แล้วเขาจะต่อ อย่างไรบ้างนะฮะก็วันนี้ผมก็เลยทำคลิปอันนี้ขึ้นมาแล้วกันจะได้ดูเป็นแนวทางส่วนการพวก mixing พวกอะไรมันก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับสำหรับไมค์แต่ละตัวหรือว่าเสียงที่เราได้แต่ละอย่าง แล้วก็เกี่ยวกับพวกโปรแกรมที่เราใช้งาน อย่างผมอัดกับพวก Cubase พวกอะไรประมาณนี้ ถ้าเป็น มิกเซอร์แบบอนาล็อกนะมิกเซอร์ธรรมดาว่าจะต่อมายังไง อุปกรณ์ที่ต้องใช้มีอะไรบ้างมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับไปครับ เริ่มต้นมาที่ตัวมิกเซอร์แล้วกันนะฮะ ตัวมิกเซอร์ก็ สำหรับใครมีมิกเซอร์แต่ละยี่ห้ออาจจะแตกต่างกันออกไป ประมาณนั้น อันนี้ผมก็มิกเซอร์แบบ 12 channel นะฮะราคาก็ไม่แพงอะไร ใช้ได้นะฮะเพราะว่ามัน 2-3 พันบาทประมาณนั้นนะฮะ สำหรับการต่อก็ เหมือนเรามีไมค์กี่ตัว เราก็ใช้ชุดไมค์แบบเท่านั้นเลยนะฮะอย่างผมต่อไมค์กลอง5เอ้ย6ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 6ตัว ก็เราก็ต่อชุดไมค์ไป แล้วก็แยก channel ไว้ว่าตรงนี้คือจะเป็น channel อะไร อย่างนี้ผมมา channel แรกเป็น kick นะฮะ kick ก็คือ bass drum นั่นเอง ตัวที่ 2 ก็เป็น snare ตัวที่ 3 ก็เป็น tom เป็น1 tom 1 tom 2ของผมเป็น rack tom กับ floor tom นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็น พวก overhead overhead 2ตัว ตรงนี้เป็น overhead 2ตัว ประมาณนี้ ก็เราก็จะปรับพวก pan พวกอะไรนี้คือตามความต้องการของเราเลย คืออยากได้เสียงกระเดื่องแบบ ยังไงก็เพิ่มเบสเพิ่มอะไรอย่างนี้ก็คือเราจะทำการแบบ EQ กันตรงนี้เบื้องต้นก่อนนะฮะ EQ พวกเสียง snare พวกเสียง อะไรต่างๆอะ ทอมพวกอะไรเงี้ย ก็ EQ ไป เบื้องต้นก่อนนะฮะ ก็ลองเล่นดูลองปรับดูก่อนนะฮะว่าเสียงที่ได้ออกมายังไง แล้วก็ output ที่ออกนะฮะ อย่างตัวนี้ก็ออก output เป็น XLR เหมือนกัน ก็คือตัวนี้ถ้าเราจะอัดเข้าไปในคอมพิวเตอร์เราก็ต้อง มี ตัว audio interface ตัวหนึ่งอย่างนี้ผมเดี๋ยวผมทำให้เห็นภาพนะ พอดีว่าไอ้นี่มันต่ออยู่อีกเครื่องหนึ่ง ก็คือเรามีสาย XLR ที่ต่อออกนี่แหละ มันต้องมี2ขั้วนะ left กับ right ปกติตัว audio interface ส่วนใหญ่ก็ จะมีอยู่2 channel ไปที่ audio interface ก่อนนะฮะไป คือเราก็ต่อ สายออกมา แล้วก็มาเข้าที่หน้าตัว audio interface ตัวนี้ เนี่ยประมาณนี้ อย่างตัวนี้มันเป็น Steinberg นะฮะ Steinberg UR 24C ก็มี2 channel ครับ2 input อย่างนี้เราก็เท่ากับว่ามันเป็น LR นั่นเองซ้ายขวา ปึ๊บเราก็เสียบไป ก็มีอีกเส้นหนึ่งก็มาเสียบอีกด้านหนึ่งนะฮะ แล้วก็ปรับความแรงอะไรก็ตามปกติในโปรแกรม คราวนี้ก็จะอัดเป็น line audio อ่ะตัวส่วนตัวกลอง ปกติแล้วผมว่าคนที่เซตไมค์กลองก็อาจจะคล้ายๆกัน overhead ก็อยู่ด้านบนแบบนี้ แต่ว่าแต่ละห้องก็ความก้อง ความเสียงมันต่างกันเราตีเบาตีหนักหรือว่าอย่างนี้ก็อาจจะ ปรับให้มันห่างออกไปหรือว่าอะไรแล้วแต่นะฮะในส่วนพวกไมค์กลองนี้เราก็จ่อดูแล้วก็ฟังเสียงดูแล้วว่าเราชอบเสียงไหนก็แค่นั้นเองนะฮะ ก็พยายามเซต ให้อยู่ใน เขาเรียกว่าอะไรนะในเสียงที่จำให้ได้แค่นั้นเองจำให้ได้ว่าอันนี้คือ แจ็คของ snare เข้าไปที่มิกเซอร์ตัวไหนแค่นั้นเองนะฮะก็ประมาณนี้เวลาเราอัดเดี๋ยวเข้าไปที่โปรแกรมเลยก็ได้จะได้เห็นภาพ นี่คือ เป็นว่าผมใส่ audio interface ไปแล้วนะ LR อยู่ในโปรแกรมเราจะใช้ตัวอะไรอัดก็ได้จริงๆแล้วอ่ะใช้ตัว เดี๋ยวมันลงโปรแกรมพอดี พวกโปรแกรมที่อัดเสียงได้ตามปกตินะฮะ เดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูนะเหมือนพวก Sony Vegas ก็อัดได้นะแต่ว่าตัว Sony Vegas เองมันก็อาจจะไม่มี EQ ให้เราเยอะมากเท่ากับพวก Cubase พวกอะไรเขาจะมี VST เกี่ยวกับกลองเกี่ยวกับ แยกพวกกระเดื่องพวก snare พวกอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวผมลองเปิด Cubase ดู Cubase Element Cubase AI Element 10.5 ขวาลืมไปเรื่อง pan ก็มันจะมีตัวที่เราต้อง pan ถูกไหมฮะก็ pan พวกที่เป็นทอมอย่างเงี้ย ทอมผมก็จะ pan ไว้ซ้ายตัวหนึ่ง floor tom ก็อยู่ขวาอะไรอย่างนี้แล้วก็เป็นพวกที่เป็น overhead ก็จะ แยกไปซ้ายขวาเช่นกันตัวด้านหนึ่งก็อยู่ด้านซ้ายตัวหนึ่งก็อยู่ด้านขวาส่วนกระเดื่องกับ snare ก็มันต้องอยู่ตรงกลางอยู่แล้วตามปกติฮะแบบนี้ อันนี้สำหรับมิกเซอร์อนาล็อกฮะแล้วก็มา สร้าง track ขึ้นมาแบบนี้เลยก็ได้ฮะ คือไม่ต้องคิดอะไรเยอะสร้าง track แบบ Stereo Output เนี่ยเราพิมพ์ว่า drum เลยก็ได้ อ๋อพิมพ์ว่า drum เป็นกอกเป็นภาษาไทยไม่เป็นไรตรงนี้ก็ถือว่ามันออกเป็นสเตอริโอเรียบร้อยแล้ว ออกซ้ายขวาเรียบร้อยถ้าเรามี Channel ที่เราเสียบมาจากที่นู่น2ตัว ตัวนี้มันจะออกเป็นซ้ายขวาที่เราอัดเดี๋ยวผมลองอัดให้ดูก็ได้นะมาลองอัดให้ดูเดี๋ยวขอต่อสายแป๊บนึงก็เลือก ตัว ที่เราจะอัดเรียบร้อยแล้ว ต่อ พวกไมค์กลองอะไรเรียบร้อยผ่าน ตัวมิกเซอร์แล้วก็เข้า Audio Interface เรียบร้อย เดี๋ยวมาดูเสียงกันว่ามันออกมาเป็นยังไงนะฮะ ผมจะไปตีกลองแป๊บ เดี๋ยวดูที่จุดที่เราอัดเดี๋ยวผมกดอัดไปเลย ปึ๊บ อันนี้ดูให้เป็นคร่าวๆไหมฮะลายมันออกเป็น สเตอริโอแล้วฮะมีซ้ายขวาเดี๋ยวดูสัญญาณดูว่ามันเป็นยังไง โอเค เรียบร้อย ตอนนี้ก็เดี๋ยวหยุดก่อน เป็น track ขึ้นมาแล้วใช่ไหมฮะ เป็น track สเตอริโอนะฮะ LR นั่นเอง ผมก็เห็นไหมฮะ ตัว track มัน ลายมันจะทับกันหมดนะฮะ ที่ตัว ที่เป็นมิกเซอร์อนาล็อกที่เราต่อสัญญาณแบบเป็น output เป็นแบบว่า LR ออกมาแล้วก็เข้า audio interface มันก็จะเป็นลายแบบนี้ออกมา แต่ถ้าบอกว่าเราจะ มาเขาเรียกว่า EQ มันอีกทีก็เข้า equalizer พวกอะไรอย่างนี้ก็สามารถปรับเอาเบสเอาอะไรขึ้นได้ แต่ว่ามันก็จะไปด้วยกันทั้งหมดประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ที่เราได้ยินเสียงมันเป็นยังไงเดี๋ยวลองเปิดดูก็ได้ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือเสียงที่อัดไป มันจะแยกซ้ายขวาได้เหมือนกันนะฮะ ก็ประมาณนี้เราก็สามารถเอาพวก ใส่พวกเขาเรียกว่า ตัว EQ อะไรอย่างนี้เข้าไปได้นะฮะ EQ เสียง ก็จาก VST มันก็จะดีตรงนี้นิดนึงตรงที่ มันมีโปรแกรมรองรับถ้าเราใช้กับพวก Cubase พวกอะไรอย่างนี้นะฮะมันก็จะมี ที่ว่าเน้นเสียง snare นู่นนี่นั่นได้เหมือนกันเอามานี่เดี๋ยวผมลองเลือกอันนี้ อันนี้ก็จะเน้นเสียง ของพวก kick นะครับเบสครับ เราจะเลือกเป็นพวก ใส่ไอ เอาออกไปเลยก็ได้นะเอาออกไป หรือจะมีพวกที่เป็น Mastering ที่สำหรับกลองก็มีออกมาแล้วนะ อันนี้คืออัดเสียงดิบๆมันก็จะได้ประมาณนี้ฮะ โอเคผมว่าน่าจะพอ เข้าใจระบบการอัดเสียงแล้วฮะ ตัวนี้เสียงออกจากตัว Audio Interface นะฮะตัวนี้สายเบิร์ ส่วนที่เราอัดก็คือมาจากมิกเซอร์ตัวนั้นเมื่อกี้เสียงก็จะออกลายแบบนี้ออกมานะฮะอันนี้สำหรับน้องที่สอบถามมาว่า มันต่อสายยังไงอะไรยังไงก็แบบนี้เลยฮะต่อไมค์เข้าตรงๆแล้วก็ ออกเห็นหน้าผมไหม ออก Audio Interface แบบนี้ฮะก็ เราก็จะได้เสียงประมาณหนึ่งแล้วก็ถ้าบอกว่าเรา EQ เสียงให้มันดีขึ้นก็ได้แล้วก็ใส่พวกคอมเพรสเซอร์พวกอะไรในแต่ว่ามันจะไม่แยก track แค่นั้นเองนะฮะก็สามารถใช้งานได้อัด cover เพลงได้สบายเหมือนกันเพราะเสียงมันก็ออกซ้ายขวาซ้ายขวาเหมือนกันแต่ว่าถ้าปรับดีๆผมว่าเสียงก็ใช้ได้นะฮะ อะไรประมาณนี้ผมว่าคลิปนี้น่าจะพอเข้าใจ <laughs> ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆที่สอบถามเข้ามานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันกับตัวที่เป็น แยก track บ้างแยก track ได้บ้างนะฮะตัว Soundcraft นะฮะว่า ลายที่ได้ในคอมพิวเตอร์มันจะเป็นยังไงนะฮะไป อย่างไรคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับที่รับชมครับไปก่อนครับไงก็ฝากกดติดตามด้วยครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับว่าคลิปเป็นยังไงบ้างก็จะได้แก้ไขนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ